องคมนตรีติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี 2566 พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี 2566 ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาตามบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรวม 237 โครงการในพื้นที่ 727 หมู่บ้านของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา และรับฟังการบรรยายสรุปการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นจากคณบดีคณะต่างๆ และการนำเสนอผลงานกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม นอกจากจะได้ผลลัพธ์เป็นนวัตกรรมเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนแล้วยังมุ่งเน้นที่ประสบการณ์ชีวิตที่ผูกพันกับท้องถิ่น มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มี soft skill แห่งศตวรรษที่ 21 ที่ผู้ประกอบการต้องการ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้เข้าพบเป็นการส่วนตัว เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยณ ศูนย์เรียนรู้ร่วมใจพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ 10 บ้านชัยภูมิชัยนิเวศ ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย อาทิโครงการปลานิลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานราก โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุด้วยการแพทย์แผนไทย โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะต้นทางเพื่อสร้างชุมชนน่าอยู่ และโครงการจิตอาสาเพื่อชาติส่งเสริมความรักความสามัคคีเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น